เมื่อวันที่ 21 มีนาคมตำรวจภูธรภาค 8 ภายใต้การดำเนินการของพลตำรวจโทสุรพงษ์ถนอมจิตผู้บัญชาการชผ. 8 พลตำรวจตรีสรุญยูชำนาญราชรองผู้บัญชาการชผ. 8 นายเทียนชัยชุกิติวิบูลย์ผู้ว่าราชการจังหวัดชุมพรพร้อมเจ้าหน้าที่ได้สั่งการให้ทุกหน่วยในสังกัดเป็นด่านตรวจปราบปรามการพักคอยยาเสพติดในพื้นที่ตอนในและสกัดกั้นการลำเลียงยาเสพติดลงสู่พื้นที่ภาคใต้ตามนโยบายพลตำรวจเอกกิตติรัตน์พันเพชรผบ.ตำรวจ โดยระหว่างที่เจ้าหน้าที่กำลังตั้งด่านจุดตรวจปฐมพรได้จับกลุ่มนายสุรัตน์หรือรัฐเชื้อพุทธอายุ 42 ปีเป็นชาวกระบี่พร้อมด้วยของกลางยาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่งเมทแอมเฟตามีนหรือยาไอน้ำหนักประมาณ 593 กิโลกรัมมูลค่าประมาณ 300 ล้านบาทพร้อมรถยนต์นั่งส่วนบุคคลยี่ห้อมิตซูบิชิรุ่นไซทันสีเงินป้ายทะเบียนกพ 4553 จังหวัดกระบี่โดยมีการบรรทุกกระสอบคล้ายปุ๋ย 15 กระสอบไว้ที่ท้ายกระบะรถได้ทำการตรวจสอบถุงปุ๋ยแต่มีลักษณะที่แข็งมากจึงขอตรวจสอบข้างในว่าเป็นปุ๋ยอะไร จากการสอบถามเบื้องต้นนายสุรัตน์หรือรัฐให้ถ้อยคำว่าตนเองเดินทางจากจังหวัดกระบี่โดยใช้รถยนต์นั่งส่วนบุคคลยี่ห้อมิตซูบิชิรุ่นไซทันสีเงินป้ายทะเบียนกพ 4553 จังหวัดกระบี่ขับไปเพียงลำพังโดยมีนายต้นไม่ทราบชื่อสกุลจริงเป็นเด็กรุ่นน้องอายุประมาณ 30 ปีเศษเป็นคนในตำบลเดียวกันกับตนเองได้ใช้รถนั่งส่วนบุคคลยี่ห้อนิสสันสีดำป้ายทะเบียนกท 5676 จังหวัดกระบี่เดินทางไปด้วยกันส่งยาเสพติดที่จังหวัดตรัง โดยเมื่อวันที่ 18 มีนาคม 68 ไปเปิดห้องพักรายวันอยู่ที่วังมะนาวอำเภอปากท่อจังหวัดราชบุรีต่อมาวันที่ 19 มีนาคมได้มีชายไทยมารับรถคันที่ตนขับขี่ไปรับยาเสพติดไอซ์มาใส่ในกระบะรถบริเวณที่อำเภอคลองหลวงจังหวัดปทุมธานีแล้วขับมาส่งให้กับตนและเดินทางแวะพักเป็นระยะจนถูกเจ้าหน้าที่จับกุมดังกล่าวรับสารภาพว่าได้ขนยาเสพติดจริงก่อนหน้านี้ได้ติดคุกคดีขนยาเสพติด 6 ปีและได้พ้นโทษออกมาประมาณ 1 เดือนและได้มาก่อเหตุในครั้งนี้ค่าดำเนินการส่งไปที่จังหวัดตรังโดยรับค่าจ้าง 600,000 บาทเป็นค่าขนย้ายในครั้งนี้ จากการตรวจค้นของเจ้าหน้าที่พบยาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่งเมทแอมเฟตามีนหรือยาไอ น้ำหนักประมาณ 593 กิโลกรัมทั้งหมดอยู่ในท้ายรถกระบะมิตซูบิชิรุ่นไซทันสีเงินเจ้าหน้าที่ตำรวจชุดจับกลุ่มได้นำตัวผู้ต้องหาพร้อมของกลางไปดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป